บริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนจับมือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ลงนามบันทึกความเข้าใจพัฒนากลุ่มครัวเรือนเปราะบาง ในโครงการบ้านเช่าพร้อมอาชีพ ให้เกิดความรู้ทักษะด้านการประกอบอาชีพ และการบริหารทรัพยากรที่มี พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตตลาดสินค้าเกษตรให้ถูกต้อง ทันสมัย เป็นสากล และมีคุณภาพตามมาตรฐานทางวิชาการ ซึ่งนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตและสังคมให้แก่ผู้อยู่อาศัย พร้อมเป็นต้นแบบให้แก่กลุ่มอื่นๆต่อไปอีกด้วย
อย่างที่ได้เกริ่นนำมาตลอดว่าเราเป็นบริษัทที่เน้นเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยพร้อมอาชีพนะครับ ซึ่งหนึ่งในอาชีพ ที่เราเน้นก็คือเรื่องเกษตร วันนี้ในเนื้อหาของ MOU ที่เราเซ็นเนี่ยก็จะเน้นเรื่อง การนำเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิมีเนี่ยมาช่วยชาวบ้านที่อาศัยอยู่นะครับ รวมทั้งการเพิ่มคุณค่าต่างๆนะครับ เช่น การเอาเทคโนโลยีในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับ การทำแพคเกจจิ้งเพื่อเพิ่มมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ วันนี้ได้เป็นโอกาสที่ท่านอธิการบดีให้เกียรติมาลงนามใน MOU เพื่อที่จะ ร่วมมือกันทางด้านนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็ได้คุยกันก่อนที่จะมาเริ่มงานเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง วิศวกรสถาปนิกนะครับ แล้วก็ทางคณะวิทยาศาสตร์ที่ทางท่านอาจารย์บอกนะครับเรายังได้คุยเลยไปถึงเรื่องในอนาคตเรื่องผู้สูงอายุนะครับ ว่าจะขอให้ทางมหาลัยช่วยพัฒนาหลักสูตรเกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิก็ต้องขอบพระคุณนะบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนอย่างยิ่ง จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเราอย่างที่เกริ่นไปแล้วว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่ม2เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี นั้นมหาวิทยาลัยเราตระหนักถึงในเรื่องของการทำนวัตกรรม เราสร้างในเรื่องของนวัตกร นั้นเราจะมีการประสานงานกับกลุ่มบริษัทต่างๆ ในเรื่องของการยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และก็ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานบน นั้น สำหรับบริษัทเคหะนะฮะสุขประชาเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก นั้นมหาลัยก็พร้อมที่จะช่วยนะเพราะว่าเรามีหลายคณะด้วยกันที่จะส่งเสริมและร่วมมือกันได้ในอนาคต อย่างที่เกริ่นไปแล้วก็คือในเรื่องของคณะวิทยาศาสตร์ก็ตามตอนนี้เราเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพ เรามีคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เรามีคณะบริหารธุรกิจเรามีคณะเกษตรซึ่งจริงๆแล้วคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเราเนี่ยเน้นตั้งแต่อะไรครับต้นน้ำยันปลายน้ำ ก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของการแปรรูปการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ต่างๆแพคเกจจิ้งต่างๆเราสามารถช่วยได้ครับแล้วก็มีความมั่นใจว่ามหาวิทยาลัยจะช่วยบริษัท เคหะสุขประชาจำกัดมหาชนเนี่ยอย่างเต็มที่ครับอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเราพยายามจะสร้างนวัตกรจริงๆเรามีโครงการนวัตกรจิตอาสา ก็คือนะครับเราสร้างอาจารย์ที่เป็นนวัตกรเพื่อให้ผลิตนวัตกรรมกับร่วมกับนักศึกษาแล้วก็นำนักศึกษาเนี่ยนะฮะมาร่วมในเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดนวัตกร เยาวชน นั้นตอบได้เต็มที่เลยว่าเราสามารถที่จะนำทั้งบุคลากรที่เป็นระดับอาจารย์แล้วก็นักศึกษามาร่วมได้
ก็เป็น เหมือนกับเป็นกลยุทธ์ของบริษัทอยู่แล้วนะครับที่ในเรื่องเกี่ยวกับการเรื่องพัฒนาอาชีพต่างๆการอาศัย ความรู้ที่ เป็นองค์ความรู้ที่มหาลัยต่างๆเนี่ยได้ทำวิเคราะห์วิจัยมาแล้วนะครับเอามาสู่แถวปฏิบัติสู่ความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ มันจะได้ทั้งเรื่องเทคโนโลยีนะครับได้ทั้งเรื่อง manpower นะครับแล้วก็ได้ทั้งเรื่อง อาชีพการพัฒนาอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับ ใครจะรู้ในอนาคตไม่แน่อาจทางผมบุคลากรที่ผมจะต้องมานั่งดูแลในบุคคลองค์หมู่บ้านต่างๆผมเนี่ยทางนี้จะเป็น main supply ผมก็ได้นะครับในอนาคตเพราะว่าได้เรียนท่านอาจารย์ว่า ในบุคลากรสายที่ดูแลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเนี่ย ประเทศเรายังขาดแคลนเยอะนะครับ ไม่ว่ามันเป็นเหมือนศาสตร์เฉพาะอย่างที่ยังสถาบันการศึกษายังไม่ค่อยมองเห็นนะครับ ครับเราเริ่มนำร่องไปแล้ว2โครงการนะครับที่ร่มเกล้ากับฉลองกรุงนะครับที่ร่มเกล้าเป็น อาชีพจะเป็นการทำงานในมินิมอลล์นะครับศูนย์การค้าปลีกส่ง ถ้าที่ฉลองกรุงก็จะเป็น เน้นเรื่องตลาดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะขอความร่วมมือจากทางท่านอาจารย์เหมือนกันนะครับในเรื่องช่วยทำให้ตลาดเป็นที่ นิยมมีคนมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนโครงการต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องโครงการ ต่างจังหวัดละนะครับก็เรากำลังรอเอกสารต่างๆอาจจะเริ่มที่ลำพูนที่เชียงรายนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องผสมผสานอาชีพแล้วนะครับเป็นเรื่องเกษตรเป็นเรื่องตลาดนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่อาศัยให้ข้าราชการด้วยนะครับก็ ปรากฏว่าพอเราไปลงพื้นที่เราปรากฏว่ามีความต้องการมหาศาลนะครับในเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ทุกจังหวัดที่เราไป ผู้นำจังหวัดทั้งทางราชการแล้วก็เอกชนนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเรา เอาความสุขมาให้จังหวัดเขาความเจริญมาให้จังหวัดเขาเอาเงินไปให้เขาครับ